สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Dysmantle นั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมที่อยู่ในเวอร์ชัน PC มาก่อนแล้วก็นะตอนนี้เปิดให้บริการในเวอร์ชันมือถือ Store ไทยทั้ง Android แล้วก็ iOS เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชม โดยตัวเกมนี้นะครับเป็นเกมมือถือเอาชีวิตรอดนะครับเราต้องคอยหาทรัพยากรต่างๆนะครับมาอัปเกรดไอเทมในส่วนของตัวชะแลงของเรากระเป๋า หรือแม้กระทั่งการอัพสายอาชีพต่างๆ มีการตกปลาการ craft ของต่างๆด้วยนะครับเดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศในเกมกันครับโอเคครับผมมากันแล้วนั่นเองเนาะในส่วนของช่วงต้นเกมผมคงไม่แนะนำแล้วเนาะอันนี้เล่นมาประมาณเลเวล2แล้วนะครับก็ไม่ได้ไกลมากมายอะไรนะครับวิธีการเล่นหลักๆนะครับให้เราทำการตีพวกทรัพยากรต่างๆนะเผื่อใครไม่รู้นะ guideline นิดนึงนะครับตีพวกเนี้ยเราจะได้พวกใบไม้สามารถ search หาของต่างๆได้นะครับ เนี่ยทรัพยากรใน map เนี้ยมันสามารถตีได้แทบจะทั้งหมดเลยนะครับมันมีบางอันที่เลเวลไม่ถึงก็ไม่สามารถตีได้นะ เนี่ยเลเวลไม่ถึงก็ตีไม่ได้นะครับ damage ต้องสูงหน่อยอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราก็หาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรามาเก็บนะครับสมมติว่าของเต็มเนาะให้เรามาเก็บที่กล่องตรงนี้นะแต่ถ้าเรานั่งที่แคมป์ไฟนะครับพวกซอมบี้ที่อยู่ใน map ที่เราแบบตีไปแล้วนี่ครับมันก็จะเกิดใหม่ให้อารมณ์เดียวเหมือนพวก Dark Souls หรืออะไรแบบนี้นะครับเวลามานั่งแคมป์ไฟนะครับก็เจอ monster ตัวเดิมนะครับที่มันเกิดใหม่แต่ว่าได้ทรัพยากรทุกครั้งที่ไปฟาร์มเขานั่นเอง โอเค อันนี้มันคือที่ไหน ข้างหน้ามีอะไรนะครับเดี๋ยวลองเข้าไปสำรวจดู นี่ ของเต็มเลยเฮ้ย ไม้เต็มเลย โอเคผมว่าน่าจะได้อัปเกรดในส่วนของตัวชะแลงผมแล้วนะคือเล่นช่วงแรกก็จะเป็นชะแลงคู่ใจนะครับเฮ้ยได้อันเดียวเองเหรอ เดี๋ยวสินายใบไม้ครับ เดี๋ยวเรามานั่งตัวแคมป์ไฟกันก่อนนะ เรามาดูการอัปเกรดนะว่าผมจะอัปเกรดชะแลงได้หรือเปล่า ตัวชะแลงเฮ้ยขาดไม้อีก2ไม่สามารถอัปเกรดได้นะครับเพื่อ damage ที่รุนแรงขึ้นนะครับเดี๋ยวเราหาทรัพยากรตัวไม้ สักเล็กน้อยเพิ่มเติมครับเนี่ยพวกนี้ตีได้หมดเลยนะ ตอนแรกก็มองข้ามนะนี่ถังขยะเนี่ยตีได้นะท่านผู้ชมครับได้ทรัพยากรมาเต็มเลยเห็นไหมตีแล้วไปเก็บไว้ก่อนก็ได้นะเราไม่ได้ใช้ก็ไม่เป็นไร นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราจะ craft หรือว่าเราจะอัปเกรดนะ มันจะได้ใช้นั่นเอง โอเค ถังขยะครับ ของเพียบเลยนะ อันนี้ต้อง search อย่างเดียวลืมไป นี่ครับได้เศษผ้ามา เราสามารถหมุนมุมกล้องได้นะครับแล้วก็ซูมเข้ามาซูมเข้าซูมออกอันนี้แล้วแต่นะว่าถนัดแบบไหน เฮ้ยเหมือนตรงนี้ผมยังไม่ได้มาสำรวจเลยมั้ง เนี่ยครับมีซอมบี้อยู่ นี่ซอมบี้มาครับ การตีซอมบี้นะครับแนะนำให้เข้าไปแล้วก็ถอยเข้าไปแล้วก็ถอยนะ นี่จริงๆมันชาร์จโจมตีได้ด้วยนะการกดโจมตีโฮค้างนะครับมันจะเป็นการตีแบบรุนแรงแบบนี้ ถอยก่อนถอยก่อนเฮ้ยซอมบี้มันเยอะไปไหน2ตัวนี้ก็เริ่มแย่แล้วนะครับถ้า3ตัวนี้ หนักเลย นี่ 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 นี่ครับได้เศษผ้าจากพวกซอมบี้เนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปสำรวจข้างหลังก่อนเพื่อเราที่หาไม้ ไม่ได้ว่ะ อยากได้ไม้ท่านผู้ชมครับ นี่ไงไม้เรามาแล้วท่านผู้ชม ขาดไม้แค่2อัน ได้มา1อันได้มาอีกอันหนึ่งแล้วนะครับเราจะได้ทำการอัปเกรดในส่วนของตัวชแลงที่รุนแรงขึ้น โจมตีไปฟึบเรียบร้อยครับ โอเค ได้ของมา เหมือนแถวนี้ผมยังไม่ได้มาสำรวจเลยไหนๆก็มาแล้วนะครับขอฟาร์มก่อนแล้วกัน อ๋อมันหลังบ้านซอมบี้อันนี้นี่ว่ะ ข้างหลังไม่ได้มา แต่มาอีกแล้ว ตัวเดียวนี่ easy นะครับ easy นะหวังว่าจะไม่โดนนะ คงไม่โดนมันโจมตีโอ้โหไม่โดนจนได้แม่งหลบไม่ทัน ต้องกะจังหวะดีๆนะครับ แต่แนะนำเดินถอยหลังแล้วตีอ่ะมันค่อนข้างโอเคสุดละ อันนี้อะไรได้เหล็กหรือเปล่า โอเค ไว้ได้ของเพียบเลยว่ะ มีวิทยุด้วยบ้านนี้ มันบ้านมันคุ้นๆจังวะท่านผู้ชม มีซอมบี้อยู่ข้างนอก อ๋อมีซอมบี้ข้างในด้วย วิทยุอันนี้มันเหมือนมันคุ้นๆมากเลย
For those of you thinking of building your private underground shelters, I say
อ๋ออันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้วิทยุอันที่2เนาะ ไม่ใช่วิทยุอัน แรก
is that really something that will help your neighbors?
โอเค เดี๋ยวเราไปแล้วกัน
Or is it an act of pure selfishness?
ออกไปก่อน
Something that only a snake would do?
ออกมา จากบ้านเลย
This is an automated recording sent K23,
โอ้ซอมบี้เพียบเลย อย่าพยายามตายแล้วกันท่านผู้ชมครับถ้าตายก็มันสามารถมาเก็บของได้นะแต่เสียเวลา
Sound Station.
เพราะฉะนั้นก็ พยายามตีซอมบี้ให้เละนะท่านผู้ชมครับ หวดแบบ โอ้โห เป็นไง เรียบร้อยครับ อะไรเนี่ย เก็บให้หมดครับไม้เต็มแล้วอะ โหทรัพยากรเพียบเลยแล้วไปต่อได้อีกเนาะ ทางนี้ยังไม่ได้มาเลย คือมันมีที่ให้สำรวจเยอะมากนะสำหรับเกมตัวนี้ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไปก่อนเพื่อที่จะทำการอัปเกรดนั่นเอง เพื่อที่จะทำการอัปเกรดเนาะ เราแม่งย้อนขึ้นมาด้านบนตรงนี้เนาะผมยังไม่ได้ไปเลยผมไปแต่ ด้านบนบริเวณนู้นนะครับโอเค มานั่งนะครับมานั่งที่แคมป์ไฟแล้วนะครับทางเดิมที่เราไปอ่ะไอตัวซอมบี้มันเกิดแล้วนะ อัปเกรดครับอัปเกรดก็กดโฮนะครับหาทรัพยากรได้เพียงพอนะมีกระเป๋ามีอะไรพวกนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปลุยต่อนะครับไปด้านขวาบ้างดีกว่า นะเราก็ค่อยๆสำรวจไปนะผู้ชมครับ แต่ตอนนี้ตีแรงครับ เจอกดชาร์จทีเดียวมันเกือบพังอ่ะ อันนี้อะไรวะ เอามาเปิดเสาสัญญาณ เรียบร้อยแล้วจะมีแผนที่ให้เราหรือเปล่านะ <laughs> มีแผนที่เถอะแม่งเดินไปเดินมาผมก็งงเหมือนกันนะสำหรับเกมตัวนี้ โอ้อันนี้คือเสาสัญญาณอยู่ตรงนี้อันนี้คือทั้ง map ใช่ไหม <laughs> โอ้โหแม่เจ้า เหมือนต้องค่อยๆเปิดเสาสัญญาณนะครับเพื่อที่ขยายแผนที่เนาะ นี่มีเสาสัญญาณนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็นะตอนนี้เหมือนมี minimap เข้ามาแล้วท่านผู้ชมครับเราสามารถเปิดดู map ได้นะว่าเอ้ยตอนนี้เราอยู่ตรงไหนแล้วเอ้ยถือว่าน่าสนใจขึ้นนะ ถ้าแบบนี้ท่านผู้ชม นี่แบบโคตรจะใหญ่เลย ถือว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ขอชาร์จตีหน่อยพี่นี่ครับ นี่ครับ ไม่รู้ปล่อยพิษหรือเปล่าไม่เห็นปล่อยอะไรเลยอะ ไม่ปล่อยอะไรจริงดิ หรือว่ามีสองร่าง อ๋อนี่ไงปล่อยแล้ว บอกให้ปล่อยใช่ไหมโอ้โห หนีไปไหนลูกพี่หนีไปไหนโหแก๊สพิษครับ แก๊สพิษ ผมเริ่มปล่อยสเปซสปะแล้ว นี่อุ้ยอุ้ย เรียบร้อยครับผมโอ้โหเรียบร้อยกันไป ก็น่าจะให้ท่านผู้ชมดูกันประมาณนี้แล้วกันเนาะ นี่ครับเราจัดการบอสได้แล้วอย่าบอกว่าประตูจะเปิดนะเราต้องไปทำการ Open นะครับที่ Tower นะครับก็คือตอนนี้นะครับตัว quest มันจะมีสัญลักษณ์บอกใน minimap ด้วยนะว่าให้เราไปทางไหนอะไรยังไงนะครับอย่างเช่นตัวเนี้ยเรากลับมาตรงนี้เนาะ นี่ตอนแรกว่าจะปิดไปแล้วนะ Open นะครับเราก็สามารถเปิดได้แล้วนะฮะ เปิดประตูทางนี้นะครับทางที่มันมีซอมบี้อยู่ประตูบนนะครับที่เราจะ Open นะครับเปิดแล้วเราก็จะไปต่อ นะครับสามารถเปิดได้แล้วนะ ตอนแรกมันมีบอส กักกันอยู่ประมาณนี้นะครับทีนี้ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาที่แคมป์ไฟกันก่อนเนาะเดี๋ยวให้ดูพวกเมนูต่างๆเนาะเช่นตัวนี้เมนู craft นะครับเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆนะครับจะมีการ unlock พวกของต่างๆนี้เนี่ยนะครับอย่างเช่นตัวนี้ถ้าเรามีของเราสามารถทำการปลดล็อกตรงนี้ได้นะครับใช้เทมในการปลดล็อกเนาะนี่ครับก็จะมีอาวุธใหม่ ก็คือในส่วนของตัวมีดอันนี้เข้ามา ถือว่าน่าสนใจนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกยางต่างๆนะครับถ้ามีของก็สามารถ craft ได้เนาะมีเกี่ยวกับทำอาหารมีอื่นๆที่เป็นชุดนะครับมีพลาสติกเพิ่มเติมนะครับเราสามารถ craft หมวกได้ด้วยเนาะ นะต่อมาก็จะเป็นเมนูอัปเกรดนะครับถ้าเรามีไอเทมอยู่ในเนี้ยเราก็สามารถอัปเกรดได้นะเช่นตัวมีดนะครับเราดูได้นะตอนนี้ damage เท่าไหร่นะมี status อะไรบวกกับ monster บ้างนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นเหล็กชะแลงนะครับเหล็กชะแลงตีได้ทุกอย่างในเกมเนาะส่วนการใส่ของนะครับเราสามารถเปิดเมนูด้านขวาบนนะครับแล้วก็มาในส่วนของตัว inventory นะครับแล้วก็ตัวเหล็กชะแลงตัวนี้นะครับถ้าเรามีไอเทมอื่นๆนะครับเราสามารถเลือกได้เนาะนะตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ